สวัสดี สมาชิก ทุกท่านที่สะสมพระสมเด็จนะครับ องค์นี้ก็คือพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุด ก็นำ พระที่เก็บสะสมไว้ตั้งแต่วัยรุ่น มาส่องดูนะครับ อันดับแรกเราจะเห็น แร่ทองนะครับ อันดับสอง แร่ซุ้มกอ ครับ นี่คือผงถ่านนะ อันนี้ก็คือภาพลักษณ์ ส่วนเนื้อหาองค์พระนั้น สุดที่จะบรรยาย เก่ามาก เก่าจนหาที่ติไม่ได้แล้วล่ะ จะออกไป แข็งเหมือน เนื้อเซรามิก นะครับ อาจจะสะท้อนแสงนะครับ เราจะเห็นมวลสารต่างๆขององค์พระ เป็นเนื้อซุ้มกอ ตรงนี้เนื้อซุ้มกอค่อนข้างมากนะครับ ตรงขอบแก้วก็มี นะฮะ แสกก้า ส่วนตรงนี้นั้นก็คือหยกนะครับ ไม่ใช่ดินโป่งนะ ถ้าดินโป่งจะบางอันนี้เป็นก้อน แต่ดินโป่งต้องเป็นแบบนี้ อันนี้คือดินโป่ง ครับ แล้วก็มี แร่เหล็กไหลเงินยวง นะครับ แร่เหล็กไหลไพรดำ เป็นต้น การดูพระนั้นศึกษาให้ดีนะครับ เราอย่าไปเชื่อใครให้มาก เพราะแต่ละท่านนะรู้ไม่หมดไม่มีใครรู้หมด อันนี้คือพระที่ ผมสะสมไว้ทั้งหมดนะครับวันว่างๆก็นำมาตรวจเช็ค นะฮะ พระสวยๆ ดูไม่มีอะไรแต่เข้ากล้องมวลสารค่อนข้างมาก เนื้อหาองค์พระต้องเก่า แล้วก็ตามด้วยพิมพ์ว่าถูกต้องหรือไม่นะครับส่วนตำหนินั้นผมไม่นิยมนะครับเพราะว่า พระเขากด ทีละหนึ่งองค์ ตำหนิหลักๆเท่านั้น ที่เราสมควรจะดู อย่าง เส้น บังคับพิมพ์เป็นต้น นี่คือ อีกหนึ่งองค์นะครับเราดูเหมือนพระใหม่ นะครับเรามาเข้ากล้องดูกล้อง 10x นั้นจะเห็นแบบประปรายนะครับ พระดูเหมือนพระใหม่แต่เราเข้ากล้องดูแล้ว เข้ามาเราจะเห็นหยกทันทีนะครับ มวลสารเล็กๆดินกำแพง ต่างๆ ไขขาวออกเทา พระที่ไม่ผ่านการใช้ เราดูเนื้อองค์พระนะครับ ดูความเก่า ทุกอย่างจะประสานเป็นเนื้อเดียวกันหมด นี่นะครับ จะประสานเป็นเนื้อเดียวกันหมดนี่ดินโป่ง นะ เนื้อองค์พระนั้นเก่ามาก แต่ เราต้องดูมวลสารให้ครบนะครับ ดูนะครับ นี่ ก้อนเบลิ่มเลย นะครับวิธีดูพระ ที่ ดูเหมือนใหม่ แต่ให้ขยายกล้องดูดีๆนะครับ พระนั้นมวลสารพระที่เก่าแก่ ประสานเป็นเนื้อเดียวกันหมดนะไม่ว่าเนื้อถุงกอเนื้อหยก จะเป็นเนื้อเดียวกับองค์พระทั้งหมดแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เซียนเขาดูยังไงว่าพระของชาวบ้านเขาปลอม ปลอมคืออะไรขาดอะไร อย่างดินโป่ง มีครบไหม อย่างนี้เราเจอแร่เงินยวงแล้วนะครับ ตรงนี้ นี่สำคัญนะครับ ถ้าดินเจ็ดสะอะไรต่ออะไรเนี่ยผมจะมีให้ดูนะครับ เขาดูนี่เขาเอากล้องตัวเล็กๆดูจะมองเห็นได้ไง มองไม่เห็น แล้วก็ไปตีพระชาวบ้านก็ผิดเนื้อผิดพิมพ์ แต่ถามว่าตัวเองรู้จริงหรือเปล่า ผมคนหนึ่งที่ไม่เคยเชื่ออะไรง่ายๆนะครับ เราจะดูเป็นหลักนะฮะ องค์พระนั้นต้องเก่าก่อนอันดับแรก แต่ตามด้วยมวลสารแล้วก็พิมพ์ถูกต้องไหม แค่ดูแค่3อย่างนี้พอ จะบอกตำหนิต้องมีตรงโน้นตรงนี้ขี้คุย พระเขาทำทีละองค์ อันนี้คือ แร่เงินยวง นะ เขาเรียกว่าเหล็กไหล เหล็กไหลเงินยวง อ้าวขอฝากข้อคิดนะครับ พระแท้ก็คือพระแท้ ไปดูตำหนิตรงโน้นตรงนี้นั่นแล้วก็รู้ไม่จริงละมันจะมีตำหนิได้ยังไงพระเขากดทีละองค์จะไม่เหมือนกันแล้วพิมพ์ต้องมีตั้งกี่พิมพ์ ใครเกิดทันบ้างช่วยตอบด้วยนะจ๊ะ ว่าพระชาวบ้านปลอมมันปลอมแบบไหน อย่างเช่น ตรงนี้นะครับ ก็หาอ่านกัน อันนี้ผมจดมาคร่าวๆนะครับที่จริงใน Google มีเยอะ ก็สมาชิกนำไปใช้ดู ว่า ความถูกต้องของการดูพระ ของชาวบ้านนั้นไปบอกพระเขาปลอมนั้นไม่ถูกต้องนะครับ ถ้าจริงๆโดยเฉพาะรับเงินเขาแล้วตีพระเขาปลอมเนี่ยพระเขาแท้ระวังต้องขึ้นศาลนะ กฎหมายมี นี่คือองค์ที่3นะครับ มวลสารจัดจ้านนะครับ ดินโป่ง ไขขาวออกเทา พระเก่ามากนะครับซ้ายมือเห็นไหมครับดินโป่ง นี่ คือเราดูพระดูด้วยตัวเองนะครับ ตำรามีไว้ให้ศึกษา ไม่ใช่ไปเชื่อใครง่ายๆ เป็นพระไอ้ปลอมปลอม เอ้ยของมึงปลอมของกูแท้อย่างเงี้ย เชื่อไม่ได้หรอก ผมเก็บพระมาตั้งแต่วัยรุ่นตอนนี้ก็อายุแค่70กว่าเอง ผมไม่เชื่อใครง่ายๆยกเว้น ผู้รู้นะครับไม่มีใครรู้ทั้งหมดเข้ามาจอยกันในกลุ่มผมเนี่ยผมอาจารย์กุย หรือ อีกหลายๆท่านนั้น จะแบ่งปันกันอาจารย์จุเป็นมีหน้าที่ดูพิมพ์ มวลสาร เนื้อดินเก่าผมก็มีหน้าที่ศึกษาอาจารย์ดอนมีหน้าที่ดูพิมพ์ อย่างนี้เป็นต้น เพราะความสำเร็จมันต้องร่วมมือกันไม่ใช่มาด่ากันประจานกันอย่างนี้ ทำให้วงการ พระเสียหายพระดีๆหาว่าของเขาปลอม แล้วพระแท้อยู่ที่ใครอ่ะ พระแท้อยู่เกลื่อนแผ่นดิน พอดี พระเขาปลอมได้ไง นะหลายคนต้องระวังตัวหน่อยนะ ก็ข่าวขึ้นลงขึ้นศาลก็ขอให้จบเร็วๆนะครับ เราก็ ไม่อยากให้เรื่องราวต่างๆทำให้ คนดีหลายๆคนหมดกำลังใจ นะ เราหมดกำลังใจไปแล้วนั้น เกิดการท้อการเบื่อหน่ายพูดง่ายๆ ก็ท่านผู้รู้ก็สมควรจะให้ ความรู้กับคนรุ่นหลัง เพื่อรักษา วงการพระ ให้ไปในแนวทางถูกต้องการประกวดพระผมแนะนำนะครับ ไม่ต้องไปประกวดหรอก เรามีพรรคพวกหรือยังที่จะไปประกวดพระกับเขา นะ เข้าไปก็เสียเงินฟรี ไม่มีคำอธิบายว่าพระไม่ผ่านเพราะอะไร ทั้งที่พระแท้องค์หลายล้านปีปลอมก็มี อันนี้ก็คือผมพูดเป็นกลางนะครับ ว่าพระไม่ผ่านเกณฑ์ ไม่ผ่านเกณฑ์ก็ซื้อองค์หนึ่ง10 กว่าล้านไม่ผ่านเกณฑ์ แล้วเขาไปเช็ค DNA พระมาเสร็จเรียบร้อย เพราะฉะนั้นการลองของเราลองเพื่อรู้ว่า เขารู้กันจริงหรือเปล่าส่วนมาก ที่ผมไปมาเนี่ยผมไปแบบโง่ๆอ่ะ เห็นนะโอ้ยอันนี้ขายได้แต่ตลับ อย่างเงี้ยทั้งที่พระองค์หนึ่ง12 ล้าน บอกขายได้แต่ตลับเราก็ขำ นะ แล้วผมก็เช่า เกตชโยข้างๆเขานั่นแหละที่เด็กหนุ่มที่เขาพูดอ่ะ ได้ พระแท้มา5 องค์ทั้งหมด นั่นน่ะเซียนบอกว่าปลอม แล้วก็ฝาก เซียนพระที่ซื้อพระหักองค์ละ500,000องค์ละล้านนะ มาซื้อผมเนี่ยพระแท้ๆแล้วผมขายให้10,000 เดียว กล้าซื้อหรือเปล่า ผมจะเอาพระแท้เนี่ยหักเลยแล้วก็ขายให้เลย10,000 เดียว พร้อมได้ ใบตรวจเช็คมาด้วย พระดีๆทำให้วงการพระเสียหมดพวกนี้ ก็ถือว่าคนแก่เตือนคนหนุ่มนะครับทำอะไรให้ระวังตัวหน่อย ก็อวยพรขึ้นลงขึ้นศาลขอให้เรื่องจบง่ายๆนะครับ ขั้นตอนตัวอย่างนะครับ ว่า พระสมเด็จนั้น แม่เหล็กดูดติดหรือเปล่า นะฮะ มีติดไหมติดบาง นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ เอาขอบคุณทุกคนที่ติดตาม